สักครู่ครับไปกันต่อ อยู่ที่ครูดิมอยู่ อยู่เขตสามคะแนนแล้วจังหวะนี้ วางยังอยู่ วันนี้ครูดิมบอกยังไม่ลงสักลูกเลยนะวันนี้อ๋อลงลูกหนึ่งแล้วอ๋อขออภัยครับ เอาละครับตอนนี้นะครับ จังหวะนี้นะครับผม แล้วจังหวะนี้ครูดิมส่งมาทางขวาแล้วเอ้ยยังอยู่อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนไอ้อยู่อยู่นี่สองคะแนนโอ้โหเป็นจังหวะสวนกลับของสีดำสีดำจังหวะนี้โดยครูเค้กโอ้โหตอนนี้ครูเค้กเทิร์นครูเค้กเทิร์นแต่โอ้โหโดนตัดมาไม่ได้โดยครูดิม ครูดิมโอ้โหตอนนี้อุณหภูมิสนามเพิ่มขึ้นถึงอากาศจะหนาวแต่อุณหภูมิในสนามร้อนแล้วโอ้โหนิดเดียว โอ้จังหวะนี้ แล้ว แล้ว ยังอยู่แล้วโอ้โหคุณลิชี่เห็นแต่ไกลแล้วจังหวะนี้ โอ้โหถือว่าเป็นภาพที่สวยงามครับมีการฟาวล์ก็มีการขอโทษกันนะครับผม อ่าครับเป็นสีขาวพาบอลขึ้นมาทางซ้าย โอ้โหยังอยู่ จังหวะนี้อยู่ไหนโอ้โหโดนบล็อกเกมรับสามยังอยู่ ออกลับบอล แล้วครูวางเกือบสองคะแนน วันนี้ต้องจับตามองนะครับสำหรับสีดำหมายเลขเจ็ดสิบ แล้วจังหวะนี้โอ้โหเธออีกหนึ่งรอบ จังหวะนี้ ผมลุกระวังคุณนิมตามหลังมาแล้วจังหวะนี้ วางโอ้ยังอยู่เป็นจังหวะบอลตัดบอลมาได้ แล้วโอ้โหไกลๆจังหวะนี้ ทันไม่ทันทันไม่ทันออกหลังควาย โอ้โหจังหวะนี้ ผมมีพาบอลขึ้นมา ดอกบอกสามคะแนนอยู่ในเขตสามคะแนนอยู่ในเขตสามคะแนนมองมองแล้ว แล้วแล้วเอ้ย เหลือประมาณหนึ่งฟุตครับคุณดิม ทางโค้ชของสีขาวบอกนาทีเดียวครับนาทีเดียว นาทีเดียวนี่หมายถึงเหลืออีกสิบนาทีนะครับผม ไปกันต่อ ย้ายมาทางซ้าย แล้วแล้วอยู่ไหนอยู่ไหนเออใครจะยอมเออ ไม่มีใครยอมใครครับจังหวะเมื่อกี้แต่สีดำได้บุก แล้วโอ้ย โอเคเกือบทำแล้วนะครับสามคะแนน เอา แล้ววาง โหยังอยู่ สีขาวยังอยู่แล้ววางยังอยู่ โอ้โหกอดแน่นๆเลยทีเดียว ขออนุญาตเปลี่ยนตัวครับผมสีขาวเปลี่ยนตัว โอ้โห เวลาเป๊ะจริงๆนะครับสำหรับสีขาวมีการเปลี่ยนตัวทุกห้านาที ถือเป็นการล้างแรงที่เหลือนะครับผม มาแล้วครับแล้ว เจ้าไหนกลับมาแล้วหมายเลขแปดสิบเอ็ด เออ ตอนนี้เรา คุณพยาบาลได้มาแล้วนะครับผมมีอาการบาดเจ็บสามารถเดินไปได้เลยนะครับผมอยู่ที่มุม ทางเข้าฝั่งเรือนพยาบาล แล้วจังหวะนี้ แล้วสีดำยังไง ยังไง โอ้โห โอ้โห ตอนนี้คะแนนเสมอสูสีกันจริงๆ เอาละครับ ตอนนี้เหลือเวลาอีกเก้านาที จังหวะนี้วางยังอยู่ แล้วมาที่ครูนิมครูนิมบอกว่าอย่าเพิ่งหนี เอาบอลไปด้วย เอาจังหวะนี้ turn turn ในแนวนอน จังหวะนี้มาแล้ว แล้วครูนิมครูนิมครูนิมโอ้โห ครูนิมบอกว่าหันมาอยู่ไหนกันหมด แล้วจังหวะนี้ โอ้โห แล้วสองคะแนน โอ้โหผลัดกันนำนะครับสลับกันนำนะครับสำหรับสีขาวและสีดำตอนนี้สีดำนำแล้วนะครับผมแปดต่อหก โอ้โหเป็นเกมรับสีดำก็ยังเหนียวแน่นกันเลยทีเดียว ยังอยู่ แล้วเอ้า ยังโอ้โหจังหวะนี้จับบอลด้วยดังดีแล้วมาทางซ้าย โอ้โหนิดเดียวสองคะแนนเกือบได้แล้วอยู่ไหน ออกหลังบอล เป็นสีขาวได้บอล สีขาวมาแล้ว ตอนนี้นะครับ ปูนิมพาบอลขึ้นมา แล้วจะทำยังไง จะทำยังไง แล้วยังไงยังไงยังไง แล้วโอ้โหยังอยู่ โอ้โหสีดำจับบอลได้อยู่ที่ครูเค้ก แล้ว ออกข้างบอล เป็นสีขาวได้เล่น แล้วไหนโอ้ยสองคะแนนสองคะแนน ต้องจับตามองนะครับสำหรับเจ้าไหนหมายเลขแปดสิบเอ็ด แล้วไหนตัดบอลได้หรือเปล่าเอา เอาโอ้โห แล้วจังหวะนี้อยู่ที่สีดำวาง ยังอยู่ ไปยังไงยังไงยังไงแล้วไหน ไหนไหนไหนจะทำยังไงโอ้โหส่งยังอยู่โอ้โห ลุงเค้กวิ่งลงมาทันนะจังหวะนี้ตัดบอลสีขาวได้เล่น สีขาวได้เล่น โอเคครับขออนุญาตเปลี่ยนตัว ขออนุญาตเปลี่ยนตัวขออนุญาตเปลี่ยนตัวสีขาวเปลี่ยนตัว ขอเวลานอกเลยครับขอเวลานอกเลยทางสีดำขอเวลานอกครับนักกีฬา